สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ พาพี่ๆทุกท่านมาทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวขนข้าวกลับบ้านเสร็จนะคะ เราไล่พักแค่ 1 วันนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มาถอนกล้าอีกแล้วนะคะ ที่เราเก็บเกี่ยวข้าวไปวันก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ พี่ๆทุกคนก็ก่อนหน้าที่เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวตอนตรงนู้นอะ พ่อก็ไล่มาไถไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังค้างที่แบบจะทำให้เนื้อมันละเอียดเนาะ ก็ยังไม่ได้ทำนะคะ วันนี้เราก็เลยแบบมาถอนกล้าในวันนี้นะคะ อีก 4-5 วันถึงจะปลูกนะคะ ทำไมถึงแบบถอนกล้านานจังนะคะ กลัวอะไรอะ กลัวข้าวเหลืองอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือว่าคนงานหายากมากนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คุณแม่ได้ไปจองคนปลูกข้าวก่อนหน้านะคะ แล้วก็หาคนงานคนแบบถอนกล้าไม่ได้นะคะ ก็พี่เขาว่างแค่วันนี้นะคะ ก็ไม่ห่างกันมากนะคะ ก็ 4-5 วันเนาะ ถ้าเราไม่จ้างตอนนี้นะคะ วันปลูกข้าวเราก็ต้องแบบเลื่อนไปอีกไกลเลยนะคะ ก็กว่าที่เราจะได้ปลูกเนี่ยมันก็จะแบบนานไปนะคะ ต้นกล้าเราก็จะอายุเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังปลูกข้าวนะคะ นาเพื่อนไร่เพื่อนนานะคะ ก็คือแบบใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ฮะ อ๋อ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ นี่คุณแม่มาแล้วนะคะ คุณแม่มาถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้คือแบบน้องเอามอไซค์มานะคะ ก็เลยแบบมาก่อนคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เอาแกงมานะคะ ก็เลยแบบว่า นั่นอะ ก็เลยแบบต้องเดินนะคะ กลัวแกงจะหกนะคะ พี่ๆทุกคน
ไก่เหนียวใส่สังเกม
เอาใส่มอไซค์ไม่ได้เนาะ
หาบมากเลย
ถนนนี่ขรุขระมากนะคะ กลัวแกงจะหกทิ้งเนาะ ก็เลยแบบเดินมานะคะ น้องก็เลยเอาข้าวเอาอะไรต่างๆมานะคะ โอ้ นี่เพื่อนแม่ แต่ก่ออีแม่
ก็
<laughs> แต่ก่อไหลไข่ เพื่อนไร่เพื่อนนานะ <laughs> กาเดินน้ำไหม อ๋อ อ๋อ เอานี่ เอาใส่นี่เต็มมัดเนาะ โอ้
แกมอะ
ขายจอกในกะหือเนี่ย
ปันก็ล็อกเคยอินก็เหยา
อ๋อ <laughs> ที่เขาปลูกข้าวตรงนั้นอ่ะมันเหลือนะคะเขาเอามาใส่ทุ่งนานี่คือแบบเต็มเลยนะคะเขาก็เลยแบบ ไม่ไปถอนกล้าที่เขา ปลูกไว้อะ หว่านเอาไว้นะคะก็เลยจะเก็บตรงนี้มาใส่นานะคะ เขาสั้นเนี่ยเขา
เขาหมองต้ม
หมอปีต้งเนี่ย นี่คือแบบ เพื่อนแม่คนมานะคะคือแบบ ยกมาแบบนี้
ไอ้เราสิเปียระมันอีเดียวนี่
เหนื่อยมาก
จุหงน่ะเนี่ย
คือแบบมันหนักมากนะคะ จอกนี่เป็นโรยกะ
นักฝึก
โอ้
ไอ้เรา
สองจอกหมกโดงโย <laughs> ปกติในน้ำแค่นักดีนะเนาะ
ยังเข้ายังไหวเสีย
อันนี้ยังต่างเต้ไปกันเลย
โตกากูชอมไปชุดนี่
แต่ตอนหน่อยอะเนาะ
อีกหน่อยนี่
ในเกี่ยวมาเดียวกันกะเขาอันเดียวกันเนาะ <laughs> ที่ปลายเขาแท่งกันนี่ที่ปลายเขาแท่งกะ
ไป
<laughs> ปลายเขาแท่งกะต้องก้อยแท่งกะ
มันก็ไปเพิ่งก็นะคน
<laughs>
ก็มา
ค่ะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างในนากันนะคะพี่ๆทุกคน ตอนนี้ลงมาจาก เตนา แดดร้อนมากนะคะเดี๋ยวเราไปดู พี่ๆเขา ถอนกล้านะคะว่าได้เยอะแล้วหรือยังนะคะ คุณแม่กับเพื่อนแม่อยู่ข้างบนนะคะ โอ้ปูเยอะมากอ่ะ คุณพ่อกำลังไถนา อันนี้คือแบบทำให้มันละเอียดนะคะ เอ้ยยกมือยกมือ <laughs> คุณพ่อนะคะ นี่พี่เขาถอนกล้าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ซ้ำขึ้นไหนโย
มา เราได้ยังคุณอ่ะ เนี่ยเอาตำพันก็นะ ช่วยกันก่อนนะคะตอนนี้ อันนี้ขี้ฟ้านะคะขี้ฟ้า นี่ขาหมู ขาหมูอ่ะ
ค่ะเออ
ขาหมูต้มนะคะ
ไอ้คุณนะ
นี่ก็ได้
คุณตั้งนา
ใส่นี่ก็นะ
เขาหอมบ่
อ๋อ
ส่วนถูกหอมบ่
แขนเข้านะคะตอนนี้พี่ๆเขาก็มาแล้วนะคะทานข้าวก่อน พี่ก็มา16คนนะคะ หลังมาจาก แม่ตังหางที่เจ การหน่อยหน่อยอินสักอย่างสักหนึ่งกำค่ะ ไปร้องเจออะไร แม่มาเนี่ย
อ้าวมาที่เราซึ่งมันก็อยู่ที่ไหน
สวยค้าเลยจ้า
เออเป็นตั้งตัวน่ะ
นี่ก็แบกคาราบาวไปด้วยนะคะ นี่ คาราบาว
นี่สิฮักกิน 哎呀， นี่ก็ มาปูนะ
นี่นะคะคุณแม่ก็กำลังล้างถ้วยนะคะ ล้างถ้วยตามธรรมชาตินะคะน้ำ แม่น้ำเอาไปล้างที่บ้านอีกนิดนึงนะคะอันนี้แค่แบบ
เอาไปโหลคืนทำก็ได้
เอาให้มันออกนิดนึงนะคะ
ลาออกเองก็มือล้างคืนแทง
ล้างออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเก็บขึ้นไปก่อน อู้ เดี๋ยวมันจะนั่นหมดแล้ว แม่ตัวนี้มันดำ
ระวังกัน ล้างนี่นะ ล้างน้ำใสๆทั้งก็
เอาล้างแบบที่ให้คราบมันอะไรอย่างงี้ออกนิดนึงก็ยังดีนะคะเดี๋ยวมันแห้งจะเป็นคราบติดนะคะเดี๋ยวเราเก็บไปล้างที่บ้านต่ออีกเนาะ
ล้างอ่อนๆน้ำออกเปียก มือหล่อเหินค่ะ เขาเป็นที่
วันนี้มือตังเลย เก็บของเก็บก่อน โอ้บรรยากาศ ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องจะพา พี่ๆทุกท่านนะคะไปดูพี่ๆเขา ถอนกล้าอีกนะคะกำลังเตรียมตัวลงนาแล้วนะคะ นี่นะคะก็ลงทำนาอีกแล้วนะคะ นี่ตอกนะคะ ตอกมัดกะ ตอกมัดก้านะคะ เอาคนละมัดคนละมัดไปเลยนะคะลุยเลยนะคะลุยงาน เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศทุ่งนาเชียงตุงเรานะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ อยู่ในหมอกหมดแล้วนะคะแดดไม่ออกนะคะตอนนี้ พี่เขาจะทำให้เราเสร็จๆนะคะก็ ช่วยอะไรนะช่วยไม่ใช่ คนงานนะคะ ก็ถ้าแบบมาถอนกล้ารายวันนะคะก็ 13,000 จาร์ดพม่านะคะ แล้วก็ ถ้า มาไถนาแบบพ่อนี่นะคะจ้างมาไถนาเนาะมาช่วยแบบนี้ก็ 15,000นะคะค่าแรงรายวันนะคะ ถ้าจ้างมาช่วยแบบนี้นะคะ โอ้คุณพ่อ <laughs> เหนื่อยแน่เลย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะโอ้แปลงนี้คือแบบยาวมาก ยาวมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นผลงานนะคะผลงาน ที่เขาถอนกล้าในวันนี้นะคะ โอ้น้ำไม่ค่อยมีเยอะนะคะ กล้ายังสวยๆอยู่เลยนะคะกล้า เขียวจี้เลย ให้พี่เขาวางแบบดีๆหน่อยนะคะเพราะว่า 4-5 วันนู่นนะคะถึงจะได้ปลูกเนาะถ้าแบบวางแบบล้มอะไรแบบนี้ ก็จะเสีย ก็กลัวมันจะเหี่ยวนะคะ ไม่ได้กินน้ำนะคะโอ้โหทางเดินดาว จะไปไหวไหมนี่ นี่นะคะ พี่เขาก็ปลูกตรงถอนกล้าตรงนี้นะคะ คือแบบไวมากนะคะ วันนี้พี่เขาจะทำให้เราเสร็จๆก็ดีใจนะคะ ทางนู้นมันจะเป็นโคลนนะคะเดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะคะพี่ๆทุกคนทางนี้ก็ เป็นป่านะคะเดี๋ยวให้ดูกล้องทางกันนะคะ โอ้นี่ ทางนู้นเป็นโคลนนะคะทางนี้ก็เป็นป่านะคะหญ้าคาหมดเลยนะคะตรงนี้ โอ้เป็น กลุ่มที่แบบเขาคาดดินอะ คาดต้นกล้านะคะ แต่มันแห้งแล้ว โอ้โหปูนา ปูนาปูนาจุ๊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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไปไหนอะ นี่คือแบบ ที่เชียงตุงเดี๋ยวนี้มีปูนาเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือปูนะคะเมื่อกี้มันเพิ่งจะวิ่งลงตอนนี้เองนะคะ ตัวนี้อีกตัวนึง เดี๋ยวไปทางนี้นะคะ โอ้นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ วิ่งเลยวิ่งเลย หนีเลย แล้วก็ ตรงนี้อีกนะคะที่ดังออกมา ไม่รู้ว่าพ่อแบบเอารถนั่นหรือเปล่านะคะไม่หนีเลยไม่ขยับเลยนะคะ นี่อีกตัวแบบเยอะมากนะคะ นี่นะคะ ก็พี่ๆเขากำลังแบบถอนกล้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา ยึดดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ นี่ดูพี่เขาคนนี้ดีกว่า นี่นะคะ ดูใกล้นิดนึงนะคะ ก็จะมัดไว้แบบนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมาทุกวันนะคะ อันนี้เหมาที่นา พ่อตอนนี้นี่ก็ประมาณ 180,000 นะคะ 180,000 ก็มา 16 คนเนาะ ก็ได้คนละหมื่นกว่าแล้วนะคะพี่ๆคน โอ้ พี่เขาจะทำให้เสร็จก็ดีใจมากๆนะคะ <laughs> เขาแซวอะไรกันไม่รู้ <chuckles> เจอดิน โอ้ไวมาก ไวขนาดนี้เลยนะ <chuckles> ถ้าอยู่ข้างหลังนี่ไม่ได้เลยนะคะ คือแบบจะโดนลูกหลงอะ <chuckles> โอ้ ไวไว แป๊บเดียวหายใจยังไม่ทันนั่นเลย เสร็จแล้วนะคะ 3 มัด ไวมาก นี่นะคะ ก็ เอียงไปเป็นเอียงไม่ใช่ คือแบบวางไปเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยปูวิ่งหนี ปูวิ่งหนี <chuckles> เฮ้ย วิ่งดิ เฮ้ย โอ้มือ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราแหย่นิดนึง เราแหย่เขานิดนึง จิ้วจิ้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่ขยับแล้ว ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3:30นะคะ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวน้องก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ กำลังเดินเดินเดินเตนาอยู่นะคะ เดี๋ยวตกดินต้องดูทางหน่อยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ